เป็นสวยเป๊ะวันนี้นะคะนกอยู่กับเชฟพราวซึ่งเชฟพราวเป็นน้องสาวของเชฟขวัญวันนี้ค่ะเชฟพราวจะมาอยู่ในช่วงกินเป็นเน้นอร่อยแล้วก็มีประโยชน์กับสุขภาพด้วยเราเตรียมเมนูอะไรมาเอ่ย
ค่ะ วันนี้เป็นไก่ย่างแบบแนบกระทะค่ะ แล้วเสิร์ฟ
แนบกระทะ
ใช่ เราจะไม่ใช้การ ทอดแบบ deep fry หรืออะไรจะย่างแบบแนบกระทะเลย แล้วก็เสิร์ฟคู่กับตัวซอสงาดำ
อ่าฮะ
งั้นเดี๋ยวมาเริ่มจากการคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ จะเป็นตัวท็อปปิ้งของเรา
โอเค ซึ่งใน มะม่วงหิมพานต์นะคะหรือว่า cashew nut เนี่ยมีแร่ธาตุที่ชื่อว่าแมกนีเซียมเยอะมากแล้วแมกนีเซียมเนี่ยมีความสำคัญกับการทำงานของหัวใจใครที่ออกกำลังกายยกน้ำหนักแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยปวดเมื่อยง่ายไม่มีแรงต้องกินอะไรที่มีแมกนีเซียมเสริมเพิ่มเข้าไปเยอะๆนะคะแล้วก็แมกนีเซียมเนี่ยทำงานร่วมกันกับแคลเซียมช่วยกระดูกแข็งแรงด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ ก็อย่างแรกทำซอสนะคะ จะเป็นเนยถั่วนะคะ แล้วใส่น้ำมันงานะคะ โอเคค่ะเมื่อกี้ เราก็จะคลุกแป้งนะคะ
อาจารย์
ไก่กับแป้ง ในไก่นี้นะคะที่พาหมักก็จะมีเป็นกระเทียม
อ่าฮะ
ใบไทม์แล้วก็เกลือแค่นั้นเองค่ะ
โอเค
แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะเอาตัวท็อปปิ้งที่จะโรยข้างบนเป็นต้นกระเทียมนะคะไปผัดลงมานิดนึงให้มันสุก
ค่ะ อ่าฮะ จ้ะ
อันนี้ก็จะมาจัดจานแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จะเรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะโอ๊ยเร็วจังเลยอ่ะ
เร็วไหมอันนี้จะเป็นไก่จี่กระทะค่ะ เสิร์ฟกับคู่กับซอสงาดำค่ะ
อยากทานเมนูอร่อยๆมีประโยชน์กับสุขภาพแบบนี้มาได้ที่ไหนคะ
เดี๋ยวนี้ ค่ะ DH Cafe by Kanis นะคะ ในซอยรามอินทรา 65 ค่ะ เข้าซอยมา 900 เมตร อยู่ฝั่งขวามือเลยค่ะ
ค่ะ Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น